วันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 เวลา 9:30 น.นายเดชา พฤกษ์พัฒนารักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารและพัฒนากองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ ผู้อำนวยการกลุ่มงานเทคโนโลยีสารสนเทศ ผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์สวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่อพิจารณาร่างแผนปฏิบัติการดิจิทัลกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานระยะยาว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการดิจิทัลประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 พิจารณาร่างแผนบริหารทรัพยากรบุคคลกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานระยะยาว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการบริหารทรัพยากรบุคคล ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน